เมื่อมองดูฟ้า หันมามองมะเขือ <laughs> แหงนขึ้นไปบนฟ้า ก็เห็นท้องฟ้า และนอกจากนั้น ยังเห็นมะเขืออีกด้วย ผมเคยบอกแล้วไงบอกว่ามะเขือลอยฟ้า เออ แล้วมันอยู่ยังไงเหมือนดูต้นตอของมันครับ ถุงดำหรือถุงขาวก็ใช้ได้ นี่ครับ ถุงดำ และนี่คือถุงขาว หลังจากปลูกมะเขือแล้วก็จะเป็นเช่นนี้ เนื่องจากว่าเราเน้นการปลอดสารพิษ ดังนั้น การที่ไม่ใช้ยาฆ่าแมลงมันก็มีได้บ้างเสียบ้าง อย่างเช่น ต้นนี้ใบจะกรูดงอเล็กน้อยนะครับ ถึงปานกลาง มาดูว่าใหญ่และยาวขนาดไหนนี่ ดูคืบของผมครับนี่ เกือบเกือบคืบเลยนี่นะครับ เกือบเกือบจะคืบ นี่ถ้าปล่อยไว้นี่ก็อาจจะถึงคืบนะครับนี่ แล้วนอกนั้นอ้าวลูกย่อมย่อมลูกถัดมานี่ครับ ทั้งหมดต้นเดียวนี่สี่ลูกครับนี่ แล้วถ้าปลูกสักสิบต้นนี่เป็นไงสี่สิบลูกจะกินทันไหมเนี่ย <laughs> ก็มีแบ่งปันพี่น้องข้างเคียงบ้างเหมือนกันละครับ นี่มองดูเห็นขึ้นไปบนฟ้าสวยงามไหมครับนี่สำหรับการปรุงอาหารนะครับ ขนาดนี้นะครับกำลังพอดีพอดีนะครับรสกำลังดี ถ้านานเกินไปกว่านี้ก็จะแก่แล้วก็จะไม่อร่อยนะครับ ดังนั้นวันนี้ก็ตัดสินใจแล้วว่าจะเก็บแล้วครับ
ไปไหน
จัดการเลย
อันนี้
ขอนำเสนอภาษาโคราชเขาเรียกว่าจงครับ <laughs> จงนี่คือสงวนเอาไว้ทำพันธุ์ เราจะตัดลูกนี้ นี่ตัดไปละหนึ่งที่สองต้องยื่นมือขึ้นไปสูงหน่อย บางท่านอาจจะว่าโอ้ใบมันไม่สวยงามมันมีแมลงก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ เราไม่ได้ซีเรียสอะไรปล่อยไปตามธรรมชาติครับ สามลูกนี้ก็เอาไปแกงได้ผัดได้หนึ่งมื้อ ถ้าคนเดียวกินไม่หมดนะครับนี่ <laughs> เอาไปย่างไปเผาอะไรก็ได้หมดแล้วครับแม้ถ้าไปกินกับปลาเผานี่โอเคเลยนะนี่ <laughs> คอยดูกันต่อไปว่า มื้อเย็นมื้อนี้จะเอาไปทำอะไรกินดี หรือไม่กินมื้อนี้ก็ใส่ตู้เย็นไว้ทำอาหารในมื้อถัดไปได้ครับ